มาปากช่อง โรงเรียนสวย รวยคนเก่ง เป็น กันเองมาเยี่ยมชม สมศักดิ์ศรี อยากจะให้ เด็กทุกคน เป็นคนดี ให้หลีก หนี อบายมุข ทุกสิ่ง อัน อีกเถิดทูวัฒนธรรม ค้ำจุนชาติ เกียรติประกาศ กึกก้อง ต้องสร้างสรรค์ รักษาชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ไว้ นิรันดร์ ครูแจ้ง กลั่น จากใจ คล้าย สีทอง
สะดวกการก่อสร้างค่ะตัวแทนจากตรวจสอบ ครับขอแจ้งไปยังผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะครับ
ในการคัดความสามารถพิเศษ เด็กปากช่องที่นี่ ไม่ใช่เล่นกีฬาอย่างเดียวลูก ต้องเรียนด้วย เพราะโรงเรียนปากช่องเน้นทางด้านวิชาการค่อนข้างมาก เธอจะเก่งติดทีมชาติยังไงก็แล้วแต่ถ้าผลการเรียนไม่ผ่านเธอก็ต้องมาซ่อมให้เรียบร้อย ประเด็นที่สอง เมื่อเข้ามาแล้ว บางคนนั้น ไม่ยอม เพราะฉะนั้นเธอมาเรียนที่ปากช่องความสามารถพิเศษนั้นเธอต้องเล่นหรือปฏิบัติ นะ อย่างน้อย3 ปีจนกว่าจะจบมัธยมศึกษาปีที่3ส่วน 4 5 นั้นไม่บังคับ ที่ คนรู้จัก ไม่ใช่ทั่วจังหวัด ทั่วประเทศไทย นะเพราะว่า แต่ก็ไปถึงระดับประเทศ มาทุกปี
โอเคครับโอเค เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอประกาศผล 25 นะครับมันฟังผลแล้วก็ ถ้าได้ก็รายงานตัว ถ้าไม่ได้ก็รอสอบ 26 นะครับเนาะไปแค่นี้นะครับ
ถึงได้25ก็ต้อง26มาสอบนะ เพราะว่า
<laughs>
ของเรา ของเรากันเราแต่ดี ในศักดิ์ศรีเราสามัคคีมั่นคง สร้างสรรค์นิสัยให้รักซื่อตรง รักน้ำดำรงและรักของเรา รักพระมหากษัตริย์ รักชาติรักธรรม ไทยไทยไทยทูลรักเทิดทูนเหนือสิ่งใด ปากช่องแห่งนี้ของเรามีรักร่วมใจ จะอยู่แห่งไหนรักไทยมั่นคง
เมธินีทักทนาย
ธิดารัตน์ทิติมา
21ลูก อ่ะไปหาพี่คนสวย
หาคุณครูที่ครูสอบเลยลูกอ่ะ
โอเคไหมครับคำตอบจะเป็นหลักร้อยเท่านั้นไม่มีหลักสิบไม่มีหลักพันโอเคไหมครับทราบ เอาลงมือทำครับ
ปากช่องเอ่ยพ้องเราเคยเรียน ต่างภาคเพียรเรียนดีเพราะครูอาจารย์ แดงขาวเด่น และเป็นตระการ ใจสมานเหมือนหนึ่งเดียวกัน ด้วยคำขวั นนั้นประพฤติดี
ใช่ อันนี้มันนอนหนึ่งแล้วมา
ไอ้ไทยก็ติดเว้ยไอ้ไทย ไอ้ปอติดแล้ว
มาแล้วก็รับรองสำเนาแห่งที่สองเป็นของมารดาผู้ให้กำเนิดนะคะถ่ายมารับรองสำเนาและแผ่นที่สามแผ่นสุดท้ายเป็น สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนเองสามแผ่นแผ่นแรกเป็นของบิดา นะคะบิดาผู้ให้กำเนิดนักเรียน นะคะถ่ายมาแล้วก็รับรองสำเนาเราแจ้งล่วงหน้าหลายวัน จบหลักสูตรมาเอกสารหลักฐานทางราชการด้วยนะคะย้ำนะคะ
ขยับเลื่อนมาลูกยังไม่ต้องลุกนะขยับเฉยๆมันจะได้
9มาเร็วๆ
วันนี้ได้รายงานตัวทุกคน
นะ
บัตรประชาชนเด็กชายชุดอยู่บ้านเลขที่197
32ดูชื่อ ถูกต้องไหม
ได้รับแล้วเขียนชื่อแสดงขยับมาได้รับขยับมา
เลขที่เท่าไหร่เอ่ย ดูชื่อถูกต้องไหมคะถ้าเผื่อถูกต้องค่อย
แต่เป็นห่วงเรื่องเดียวคือ หลักฐานจบม.6 ที่ไม่อนุโลมนะ
พระพุทธรัตนมงคล มิ่งมงคล ของเราที่มี เจ้าแม่พวงทองใส่ย้อยสักขี ชาวปากช่องนี้ ประนดจดจำแดงและขาวนั้นเราเป็นหนึ่ง ที่คำนึงตรึงในหัวใจน้อมนำเราน้องพี่ ปากช่องเลิศล้ำคำทุกคำย้ำเตือนเพื่อนสามัคคี ค่ะเพลงนี้ชื่อเพลง ในรั้วแดงขาวนะคะ